เป็นพ่อลูกมีความสุข คลายเศร้า หรือมีเงื่อนงำบางแง่ ที่เรา นั้นแล เห็นเงา
เออ ไอ้หนู ขอโทษขอโทษ ทักคนผิดไปเอางี้เอามานั่งก่อนนั่งก่อนมาเหนื่อยๆไม่มีไม่มีไม่มีลูก
มีอะไรหรือเปล่าครับลุง ถ้าหากว่าลุงสงสัยอะไรเนี่ยถามได้ทุกเรื่องเลยนะครับลุง
เอ้ยนั่งก่อนนั่งคุยก่อนคืออย่าถือสาคนแก่ตาฝ้าฟางอาจจะทักผิดทักถูกนะเอางี้เดี๋ยวค่อยคุยกันมาเหนื่อยๆดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวไม่พอแล้วไปตักให้ใหม่
ขอบคุณมากเลยนะครับลุงสำหรับน้ำครั้งนี้
เอาเต็มที่เต็มที่ เออ ชื่ออะไรวะ
ใคร
ไอ้เนี่ย
กระเจียว
ใช่ลูกกูป่ะ
ลพบุรี ไม่ใช่หรอกมันชื่อกระเจียว
จริงนะ
เออ ทุ่งดอกกระเจียว กระเจียว
กระเจียว
หาย
ชื่อน่ารักว่ะ
พระเอกชื่อกระเจียวบ้าเปล่า
กระเจียวถ้ากินหมดเดี๋ยวกินไม่อิ่มเดี๋ยวไปทำมาให้อีก อิ่มไหมนะพอไหม
ผมชื่อมินทราครับลุงลุงเรียกใคร
ชื่อจริงเหรอ ชื่อเล่นชื่อกระเจียวปะเนี่ย
ใครบอกลุง
มีกี่ชื่อ ไอ้ไอ้จัดที่เขาบอก
จักรวาล
ชื่อกระเจียวชื่อกระเจียวเปล่า
กระเจียว
ผมมีชื่อว่ามินทรา
ไหนกระเจียวมือ
กระเจียวแม่มันชื่อไอ้จิ๋มพ่อมันชื่อไอ้จอร์จบ้านอยู่ประจิน ขับรถอะไร ขับรถแจ๊ส บ้านอยู่ซอยเจ็ดน่ะ ขายก๋วยจั๊บ
รู้เยอะ
หมดแล้ว
มีลูกกี่คน
เจ็ด พอแล้วนะว่าย
ชื่อบินทาเหรอไอ้ที่เขาบอกมั่วไอ้หนู จะไปไหนกันนะที่กลางป่าลึกเนี่ยนะถ้าเดินผ่านบ้านลุงไปเนี่ย สิงสาราสัตว์ดุร้ายมันเยอะ
พอดีว่าผมน่ะผ่านมาทางนี้
เออ
แต่บังเอิญ คอแห้งหิวน้ำเลยมาเจอคนดีมีน้ำใจอย่างลุง
เฮ้ย
นับว่าเป็นโชคดีของผมมินทราแต่ผมแปลกใจว่าทำไมลุง
เฮ้ย
ถึงมาใช้ชีวิตอยู่ในป่าลึกแบบนี้ และมีบ้านลุงแค่หลังเดียวเท่านั้น
เออพูดแล้วมัน
หรือว่าลุงเนี่ยจะเป็นคนป่ามาตั้งแต่บรรพบุรุษ
เฮ้ย
คนป่าลุงก็เป็นคนป่า
ไม่ใช่เฮ้ย
มึงคนป่า
ใช่ไม่ได้อยู่ป่าอยู่ในเมืองหลวง
อยู่ในป่า
อยู่เมือง
อยู่ป่าไม่โก
ทำไมอ่ะ
หอยด้วยต่อยหง อยู่ป่า
ไม่ใช่คนป่า อนาคตนี่นะ อยากจะกลับบ้านเหมือนกันถ้ามีโอกาสเมื่อก่อนอยู่ในเมืองหลวงนู่น มันมีเหตุร้ายเฮ้ยไม่ได้คุยกับใครมาหลายปีแล้วเจอหน้าก็ดีเดี๋ยวเล่าประวัติให้ฟัง
อะไรประวัติอะไร
ประวัติกู
เอาไว้เล่าหน้าเมนทีเดียวนู้น
เฮ้ย
อะไร
ยังไม่ตาย
ก็ตายมึงอะพูดเยอะ
เมื่อก่อนไม่ธรรมดา เป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ในไทยเหนือ ทุกคนต้องรู้จักโอ้ยนี่สู้ที่ไหนไม่เคยแพ้นี่นะ มันมีเหตุการณ์ที่ต้องมาอยู่ที่นี่ชื่อลุงเนี่ยเองต้องรู้จักพ่อแม่เองต้องรู้จักถ้าเกิดอยู่ไทยเหนือนะลุงมีชื่อว่ารา
โอ้ยมึงอย่าบอกมันนะถ้ามึงบอกมันจะฆ่ามึงให้ตาย
ลา
เมียมึงโดนมาแล้วก็เกือบไม่แคล้วชีพจะวางวายอย่าบอกนะ
เฮ้ย ทำไมต้องดึงด้วย
อย่าบอกนะ ถ้าบอกมันมันจะฆ่ามึงตายโธ่เอ้ยโธ่เอ้ยโธ่เอ้ยมองหน้ากูทำไมแต่
เฮ้ย เล่นด้วย แดง ลูกเกียรติไอ้มังคุดเล็กมึงว่ะ มึงเอามากินทำไมวะ
บ้าลำไย
ลำไยห้าอะไรจะรู้
ขโมยใครเข้ามาเปล่ามึงร้องทำไมอ่ะ นี่ไม่ใช่หน้าผ้าที่จะมาร้องเพลงกูจะเล่าประวัติให้เขาฟัง
อย่าบิงชื่อจอก
อะ อะไรนะ
อย่าบิงชื่อจอก
อะไรวะ
อย่าบอกชื่อจริง
มึงก็พูดมาเลยทำไมอ่ะ
ไม่ได้ มันแต่ฆ่ากาม
ไอ้ หึ
มันแต่ฆ่ากาม
อะไรวะแต่ค่ะ
มันตามฆ่าแก
เฮ้ย
อย่าพังดูด
อย่าอย่าพังดู
อย่าพูดดัง
อย่าพูดดัง
หีมันดู
เฮ้ย อะไรน่ะ
หูมันดี
มึงก็ไม่ต้องกลับก็ได้บางคำอ่ะ
ไม่กลับอะไรแล้วพรุ่งนี้ต้องไปเล่นเซ็นทรัล
เออกูไม่ดูกูไม่ดู เพราะหูกูดี
ไม่ดูเลยคออย่างเดียว
โอ้โหจะถีบไปดูเลย ถึงไหนแล้วเราอะ
ที่นี่จังหวัดอะไรวะ
นครปฐม นครปฐม
นครสวรรค์
ไอ้หนู นี่ นักรบยิ่งใหญ่ นี่นะถ้าพูดชื่อไปแล้วเนี่ยเอ็งต้องเคยได้ยินนี่ลุงมีชื่อว่าราม
ลา ลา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 ตอนรามขอลา
เลิกแล้วเหรอ
ลาลาลาไม่มียัดหาขโมยเขากิน
เฮ้ย
เฮ้ยกูต่อยมึงเนี่ย
โอ้ยลิเกที่ขโมย เฮ้ยสอสันดานให้เขาเห็นอีกแล้ว
กูยืนบายบายด้วยเมื่อกี้เนี่ย
อะไร
กับมึงเนี่ยมึงสองตัวเนี่ยมึงร้องไงไม่มียันหาขโมยเขากินเนี่ย
ไม่เคยขโมยนะ
กับมึงพูดอยู่เนี่ย
ลิเกคณะนี้ดีกว่าชอบตักกับข้าวกลับบ้าน
เฮ้ยไปกล่าวหาเขาหัวแล้ว
ไม่ได้กล่าวหาเรื่องจริงเรื่องจริงตักกับ
ตามเข้ากลับบ้าน
ตักกับข้าวกลับบ้าน
มึงรู้ได้ไง
ไม่รู้ได้ไงของกูหายไปสองถุง ยางเขียวของกู
เดี๋ยวอย่ามายุ่งของกูแล้วกันกูยางมิชลิน
โอ้โหมึงเอาจากรถมัดเลยเหรอ
ไปแล้ว
มัดยากมากเลยแข็งโป๊ก
กิน
ไม่ต้องร้องนะ
กูน่ะ
นี่ ฟังชื่อลุงให้ชัดๆลุงมีชื่อว่ารามินทอน
รามินทร
ใช่ นักรบที่ยิ่งใหญ่แห่งไทยเหนือ
แล้วลุงมีลูกมีเมียหรือเปล่า
เฮ้ย
มีเมียมันชื่อไอ้เกียว
เอ้ย ที่ไหนเล่า
มาใหม่อันนี้เขาไม่รู้
มีเมียเดียวใจเดียวเมียเดียว
เออ
เมียลุงเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเป็นนักรบยิ่งใหญ่แห่งไทยเหนือหุ้ยผู้ชายเนี่ยสู้ไม่ได้มีชื่อว่านาตยา
ไอ้รามินทร
ใช่
โอ้ยน่าจะอยากกันเหรอ
อินทา
กูจะบอกให้มึงรู้นะ
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
กูมินทาสายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์แห่งแผ่นดินไทยใต้
เฮ้ย
ที่กูมาวันนี้เฮ้ย กูจะมาตัดหัวมึงสองผัวเมีย มึงขี่ม้าลากแม่กูจนแม่กูต้องตายกลางสนามรบวันนี้แหละคือวันตายของมึง
ขี่ม้าลากแม่มึงเฮ้ย พูดเรื่องอะไรวะ กูไม่รู้เรื่องนี้ด้วยอ๋อนี่เราสายเลือดลงอะไร ถ้ากูรู้สักนิด น้ำขนาดนี้กูให้หมากินดีกว่าอยากจะจับตัวกูใช่ไหมถ้ามึงคิดว่าเก่งมาเข้ามาเฮ้ย
อ้า วเฮ้
อย่าฆ่ากัน
เอาสิ โอ้ปืนจ่อกูด้วย เอาสิ ทำไมอ่ะ
อะไรหลุด
ไอ้ก็ โอ้ยบิ๊กเอ้ย
ฆ่ากูสิ
กูไม่ฆ่ามึงง่ายหรอก กูจะขี่ม้า ลากมึง ให้มึงค่อยๆตายอย่างทุกข์ทรมาน เหมือนกับที่มึงขี่ม้าลากแม่กูไง
เฮ้ย ขี่ม้าเลยแม่มึง
จับตัวมันไว้
ไอ้มิท่ามึงพูดเรื่องอะไรเฮ้ยมึงบอกไว้ก่อน
อยู่เฉยๆ
กูไปฆ่าแม่มาตอนไหนไม่มีแม่หรือไง
ตอนนี้เนี่ย
มึงบอกไว้ก่อนกูไม่ได้ฆ่า
นี่ เดี๋ยวค่อยบอกความจริง
เออ
เฮ้ยกูไม่ได้ฆ่าแม่มันมึงก็รู้อะ
ไปกับกูก่อน
แล้วกูตายทำไงอะ
มึงไม่ตายหรอกเดี๋ยวมีคนมาช่วย
รู้ได้ไง
เนี่ยมันจับมึงผูกติดหลังม้าใช่ไหมล่ะมันจะลากมึงไปและทีเนี้ยพอมึงไปถึงสระอโนดาตเนี่ยมันจะมีม้าขาวมาช่วยมึง
เฮ้ยมีม้ามาช่วยกูอีกเหรอ
พอม้าขาวมาช่วยมึงปุ๊บมึงขึ้นหลังม้ามึงขี่ไป พอมึงตบหลังม้าปุ๊บมึงยังไม่ตายนะ ดีดำดงออกมาอุ้มมึง
อีดงออกมาอีก
พามึงลงไปที่ถ้ำของพญานาคราช
กูลงไปใต้น้ำด้วย
ไปเจอสิงหาไตรภพ
ไปไปโอ้โห
เขาเป่าให้มึงเป็นนกยักษ์มาสู้กับขวานฟ้าหน้าดำ
กูตายแต่ลงมาในถ้ำนาคาได้เวน
มึงเชื่อกูที่เราเล่นสว่างคืนนี้
ตอนนี้ราชบุตรมินทราจะวางติดขี่ม้า
เฮ้ย มึงไม่ฆ่ากูเลยเหรอวะ
เฮ้ย
แล้วทรมานรามินทร
แล้วเขา
แต่ชอบ
แล้ว แล้วเขาเปิดหัวมาแล้วเป็นงูตอนไหนอ่ะ
อันนั้นมันเรื่องงูแกงกองไอ้บ้า
ลูกไอ้จอป้นแผ่นดิน
จะไปว่าเขาอีกแล้วเชียร์เขาดิมึงเชียร์เขาดีกว่า
ไอ้ชาชั่ว กูไม่เชียร์
ถ้ามึงไม่เชียร์เขามึงเชียร์วัดนี้นี่
เชียร์
กว้างขวาง
เออ
ร้านค้าขายก็เยอะ
เป็นไง
อำนวยความสะดวกดีด้วย
สุดยอด
ยิ่งรปภด้านหลังนี่กูชอบใจจัง
เป็นไง
ชอบยังไงวะ
ศรรามกับกูขับมาคู่กัน
เออ
รปภเปิดกระจกปุ๊บเห็นหน้าศรรามบอกจอดหลังลงลิเกเลย
เออ
กูขับมาติดติดเลย
เออ
เปิดกระจกปั๊บรปภโบกเลย
จอดหลังรถลิเก
เฮียไปจอดหลังโกดนู่น
หน้าไม่เป็นมิตรกับรปภ
เดินไกลด้วย รูปร่างกูมันผีมึง
ไอ้มินทา มึงจำกูไว้นะ ชีวิตมึง ต้องย่ำแย่มึงต้องตาย
ว่าไปเลยต้อง
ไม่ได้ตายดีแน่
ต้องตายเพราะเมีย
มึงต้องตายเพราะเมีย
เออ
ไอ้ชั่ว
ไอ้ชั่ว
มึงต้องถูกเมียแทงตาย
ไอ้มินทาเหรอ
มึงเนี่ยไอ้เวร
ไม่ตายแล้ว
เฮ้ยแล้วนางเอกเมื่อไหร่จะนั่งขูดมะพร้าวอ่ะ
มึงดูเรื่องไหนมาเนี่ย
อันนั้นเรื่องแม่เบี้ย มึงเล่นเรื่องอะไรเนี่ย
ดูแต่ละเรื่อง ช่วยด้วย อย่าบิทาปล่อยกูไอ้ ปล่อย
และแล้วราชบุตรทาก็จุดตะกร้า
ไอ้บิทา ช่วยด้วย